สลักค่ะ
โอ้โหเตรียมอุปกรณ์สาธิตด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะมันจะมีตัววิ่งอะค่ะที่เป็น
ตัวสีเหลืองๆเมื่อกี้อะค่ะ
ตัววิ่งนะคะจะวิ่งไป
วิ่งมาด้านนี้
วิ่งมาด้านนี้นะคะแล้วมันก็จะวิ่งมาแล้วก็ปลดสลักทีละตัวจะเกิดเป็นเสียงโน้ตได้ค่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อตอนนี้ได้เวลาที่จะซักค้านจากทีมฝ่ายตรงข้ามก่อนเลยนะครับเชื่อว่าคงได้ประสบการณ์ในการซักค้านของทีมฝั่งตรงข้ามไปแล้วที่เขาไม่ซักค้านนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูครับว่าทีมเราจะมีอะไรถามตรงไหนไม่เข้าใจสงสัยหรือมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมให้กับทีมนี้บ้างเชิญครับอย่างที่บอกไปครับการซักค้านนั้นทุกคำถามจะต้องมีคำตอบอยู่ในใจด้วยนะครับดังนั้นจะต้องมีการปรึกษาหารือกันในทีม
ค่ะก่อนอื่นก็ขอชมเพื่อนๆก่อนนะคะว่ากลไกในการเกิดเสียงเนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นมากค่ะจากกลไกที่ได้ยินมาแล้วก็แต่ว่าคราวนี้ค่ะพวกเราติดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเพลงเนี่ยมันยาวกว่านี้ล่ะคะหรือว่าจะเป็นเพลงอื่นหรือว่าแม้แต่เพลงนี้ค่ะก็ยังใช้พื้นที่ในการทดลองมากจะมีการแก้ไขยังไงคะ
แม่ถามได้ดีทีเดียวครับจะแก้ไขปัญหาได้ยังไง
อ๋อเพลงนี้เนื่องจากเพลงชาตินะครับแต่เพลงอื่นๆล่ะจะแก้ไขกันยังไงถ้าโจทย์มันไม่ใช่เพลงชาติ
แต่ที่นี้ปรับเป็นด้านข้างมันจะได้ใช้พื้นที่น้อยลง
กลับไปตอนแรกเหรอ
ถ้ามันสูงกว่านี้ จะกลับไปตอนแรกคือตรงเขา
เป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้
ค่ะถ้า เพลงที่ยาวกว่านี้นะคะ
ครับ
เราก็จะทำรางให้มันเป็นหลายชั้นค่ะ วิ่งมาเสร็จก็จะมีตัววิ่งต่อค่ะเหมือนจะเป็นคานนะคะพอมีตัววิ่งปุ๊บพอไปชนตรงนี้ก็เปิดตัววิ่งตัวอื่นมาวิ่งต่อค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นชั้นลงไปอย่างนี้
มีแนวทางตรงกับสิ่งที่เราได้คิดไหมครับ
ถ้าหากว่าเป็นโน้ตตัวเดิมใช่ไหมคะจะใช้วัสดุตัวเดิมเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่แล้วก็ประหยัด วัสดุที่ใช้อะค่ะ ก็น่าจะ
พอโน้ตมันซ้ำไปซ้ำมาใช่ไหมครับถ้ามาสั่นที่ตัวเดิมได้ก็จะมีตัวโน้ตแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
เหมือนรีเวทของเราเนาะที่ มีตัวโน้ตอยู่ 7-8 ตัวอยู่ตรงที่เดิมใช่ไหมครับแล้วก็ให้มันย้ำที่เดิม แหมกำลังจะย้อนกลับมาของตัวเองว่านี่โน้ตฉันใช้นั้น7ตัว8ตัวแค่นั้นเองเธอใช้ตั้ง5 เมตรแน่
เป็นไรค่ะพวกหนูมีความพยายาม
นี่
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปรบมือให้กับความพยายามของน้องๆด้วยนะครับ
อยากจะถามเรื่องการสร้างตัวโน้ตจากการเคาะเหล็กนะครับ พอเราพอจะรู้ละขนาดหนึ่งว่าความยาวขนาดนี้เนี่ยได้เสียงโดต่ำมาเนี่ย เราต้องลองอย่างนี้ทุกครั้งกับโน้ตตัวอื่นหรือมันมีวิธีการคำนวณหรือเปล่าที่จะได้ความยาวมาโดยไม่ต้องไปลองเคาะดูว่าโดสูงล่ะจะสั้นเท่าไหร่หรือยาวกว่าเดิมไหมยังไง
ก็คือตอนแรกนะคะที่ได้โด สมมติเราได้โดต่ำมาแล้วใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็เจียเหล็กขึ้นไปอีก2 เซนติเมตรประมาณนะคะมันจะได้ตัวเลอะค่ะได้ตัวเลแล้วทีนี้ ตัวเลนี้พอไปเป็นตัวมีก็คิดว่ามันจะ2 เซน
ท่าทางจะไม่ถูกนะครับ อาจารย์มองหน้าแล้วก็ส่ายหัวอย่างนี้
แต่ทีนี้พอมาลองปฏิบัติจริง
ครับ
มันไม่ได้เสียงตัวมีอะค่ะ ก็คือมันไม่เป็นอัตราส่วนกันอย่างที่คาดไว้อะค่ะ
อ๋อ อืม อืม
ขอเสริมตรงนี้นิดนึงก็แล้วกัน ถ้าเกิดเราลองไปสังเกตดูเมื่อกี้สังเกตว่ามันมีตัวโดต่ำกับโดสูงอยู่แล้วในท่อของเรานะครับ ลองไปกลับไปดูซิว่า 2 อันเนี้ย ระยะห่างมันเป็นเท่าไหร่ต่อกัน ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยไอโดสูงน่าจะเป็นยาวเป็นครึ่งหนึ่งของโดต่ำใช่
เป็นครึ่ง เสียงคู่แปดค่ะ
เอาประสบการณ์ของพี่ละกันนะคะ ตอนพี่เรียนมัธยมเนี่ยบางทีการทดลอง พี่เอา อาศัยเดา พี่เห็นตอนเริ่มต้นนะคะมีราง ที่ตัวปล่อยครั้งแรกที่จากนาฬิกาค่ะ
ค่ะ
พี่สังเกตเห็น slope ความชัน ถ้าตอนพี่ทำอ่ะพี่กะเลยว่าพี่จะเอาสูงเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามหลักของคณิตศาสตร์แล้วเราควรจะมีการคำนวณเรื่องของ slope ความยาวเท่านี้ slope เท่าไหร่เพื่อที่จะคำนวณเกี่ยวกับระยะทาง พี่แอบถามว่ากะหรือเปล่า หรือคำนวณเอา
ยิ้มกันแบบนี้สงสัยจะไม่ได้คำนวณแน่ๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
คือตรงนี้นะคะไอ้ slope ที่เราใช้ในการปล่อยลูกปิงปองนะคะ คือตรงนี้เรา
ลูกกอล์ฟไม่ใช่เหรอครับ
ลูกกอล์ฟ
โอ้โห นี่ผิดลูกเลยทีเดียว อ่ะเป็นลูกกอล์ฟนะครับเป็นลูกกอล์ฟ
ค่ะลูกกอล์ฟค่ะ ในการปล่อยตัวนี้นะคะ คือเราไม่ได้แบบต้องการให้มันแรงมากอะค่ะ เพราะว่าเราตั้งลูกเปตองอย่างมินเมอยู่แล้ว ก็คือแบบชนนิดเดียวขอให้ฉลุยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าจะคำนวณจริงก็
เพราะจริงๆลูกเปตองมันมีน้ำหนักของมันเนี่ยคะมีค่าที่มันกดลงอยู่ ดังนั้นแรงที่มาชนเนี่ยมันจะต้องมีแรงที่มากพอ มันจริงๆมันสามารถคำนวณได้
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่า
งั้นเดี๋ยวเอาไปปรับใช้อีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จะไปปรับใช้นะครับมา
การหาค่าความชันนั้นทำได้โดยนำค่าความสูงหารด้วยระยะทางก็จะได้ความชันครับ ซึ่งความชันนี้มีผลต่อการเคลื่อนที่ ถ้าความชันมากขึ้นจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วและชนลูกเปตองได้แรงขึ้นนั่นเองครับ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอของทั้งสองโรงเรียนและการซักค้านของคณะกรรมการด้วยนะครับและตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญแล้วครับที่10คะแนนจากคนดูในสตูดิโอแห่งนี้จะมีค่าสำหรับทั้งสองทีมมากเอาไปสู่ช่วงของการโหวตคะแนนกันเลยครับ
ผลโหวตจากผู้ชมในสตูดิโอมีคะแนนเต็ม 10 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่ถูกหารเฉลี่ยจากผู้ชมในสตูดิโอทั้งหมด 30 คนด้วยกันครับ
พร้อมไหมครับ กดครับ และจุฬาภรณราชวิทยาลัยได้ไป25 คะแนนครับ มาลุ้นกันต่อเลยนะครับสำหรับเบญจมมหาราชอุบลราชธานีถ้าพร้อมแล้วกดโหวตครับ 28 คะแนนครับ โอ้โห 30 คนได้ไปถึง 28 นะครับ
สรุปผลโหวตทีมเบญจมมหาราชได้ผลโหวต 28 เสียง คิดเป็น 9.33 คะแนน จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร ได้ผลโหวต 25 เสียง คิดเป็นคะแนน 8.33 คะแนน ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าใครจะเป็นผู้ชนะสักครู่เดียวครับ
ทำงานได้
และพร้อมที่จะหยุดทำงานได้ตลอดเวลา
เราพร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลา ไปแล้วนะครับ และผู้ชนะเลิศได้แก่
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องสัประยุทธ์ของน้องๆทีมเบญจมมหาราชอุบลราชธานีแล้วนะครับห้องปฏิบัติการในครั้งนี้น้องๆเขาได้สร้างสิ่งต่างๆอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ
คะแนนในส่วนนี้แบ่งเป็นกลไกที่ทำให้ธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาได้สำเร็จ 10 คะแนน และเกิดเสียงเพลงชาติที่สมบูรณ์แบบอีก 10 คะแนนครับ
ต้องถามคณะกรรมการก่อนเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
มีลุ้นครับมีลุ้น
มีลุ้นเลยแหละฮะ
เพราะว่าทีมนี้จะเน้นมินเมย์เป็นหลัก ต้องลุ้นตลอด
<laughs> ทั้งตัวนี่นะฮะลูกเปตองนะฮะมินเมด้วย
มินเมทุกอย่าง
แล้วพวกนี้ที่เรียงกันอยู่นี่เป็นยังไงบ้างครับในสายตา
รวดเดียว มินเมหมดเลยฮะรู้สึกแต่ละอันมินเมมินเม
คือพร้อมที่จะทำงานได้
มีลุ้น และพร้อมที่จะหยุดทำงานได้ตลอดเวลา
พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลาถ้าพร้อมแล้ว ขณะนี้เวลา 8:00 น. 0 วินาทีครับ ไปแล้วนะครับ โอ้ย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  เอาละครับมันมินเม มันน่าจะสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนทดลองก็เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะครับกับการแข่งขันจริงทางรายการมีเวลาให้ 15 นาทีในการปรับแก้ไขกลไกแล้วถึงจะมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว ขณะนี้เวลา 8:00 น. 0 วินาที ไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับ เมื่อกี้เสียงเพลงอะไรครับเนี่ย
ก็ถ้าพูดถึงกระบวนการก็ถือว่า เรียกว่าประสบความสำเร็จถูกไหมครับเท่าที่ดูนะครับ
อย่างน้อยใจชื้นแล้วนะครับกระบวนการนะกระบวนการแต่
จะชื้นนะครับ แต่ ไม่ได้เตรียมตัวมาฟังเพลงแรป
กะแล้ว
เลย
<laughs> เมื่อกี้
จูนไม่ทัน
ได้ยินเพลงอะไรครับ
ก็บังเอิญกระพริบตาไปก็เลย <laughs> ไม่ทันได้จับจังหวะ
อุ้ยเร็วจังเลยเคารพธงชาติเร็วมาก
โอเค
มันอาจจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับที่เข้ามาช่วยเพราะว่าเด็กปัจจุบันไปเร็วเหลือเกินนะครับเพลงชาติก็เลยต้องเร็วตามไปด้วย
ไหนๆอย่างน้อยเอาไม้มาเคาะเป็นโน้ตให้ฟังหน่อยก็แล้วกัน
เอามา ได้ไหม อยากฟังอยากฟัง
ดูสิว่า สิ่งที่ทำตัวโน้ตมาเนี่ยมันใช่เพลงชาติจริงๆหรือเปล่านะครับ
พอฟังช้าๆก็ฟังเป็นเพลงชาติอยู่นะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่ทีมนี้ได้สร้างขึ้นมานั้น หากจะทำให้เป็นเพลงชาติที่ฟังรู้เรื่อง จะต้องทำให้การเคลื่อนที่ของลูกไม้สีเหลืองนั้น เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ก็จะใช้วิธีคำนวณความเร็วเฉลี่ย ด้วยอัตราความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา เช่น สมมุติว่าหากความยาวของรางดนตรี มีความยาว 450 เซนติเมตร และความยาวของเพลงชาติ 45 วินาที จะต้องนำความยาวของรางก็คือ 450 หารด้วยเพลงชาติก็คือ 45 ก็จะได้อัตราเร็วเฉลี่ยที่ 10 เซนติเมตรต่อวินาที ฉะนั้นถ้าน้องๆทีมนี้สามารถทำให้อัตราความเร็วของลูกไม้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 10 เซนติเมตรต่อวินาทีได้ ก็จะได้เพลงชาติตามกลไกที่ต้องการครับ น้องๆเบญจมมหาราชทำกลไกให้ธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาได้รับคะแนน 10 คะแนน รวมเป็น 19.33 คะแนนครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานประลองหรือว่าห้องปฏิบัติการของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารกันแล้วนะครับคณะกรรมการครับ เห็น การทำงานของทีมนี้จากที่ได้บรรยายไป แล้วพอมาเห็นของจริงเป็นไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นดู ต้องลุ้นเยอะเหมือนกัน
ลุ้นเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าที่เป็นห่วงคือเรื่องของดูมัน ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เลยเห็นว่าต้องมายืนจับกันอยู่พอสมควร นะครับ
ก็อยากจะรอดูว่าเพลงมันจะเร็วช้าอย่างที่คิดไหมแล้วก็กำลังลุ้นว่าไอ้ลูกเหล็กเนี่ยไอ้ที่ตุ้มถ่วงเนี่ยมันจะมาทำลายคีย์บอร์ดนี้หรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวพอลงมาถึงนี่เลยนะ
<laughs> รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
เพราะว่าตัวปลายสุดนั่นคือคีย์สุดท้ายนะครับ
คีย์สุดท้ายใกล้กันมากเลย
ใกล้กับ ตัวถ่วงมากเลยนะครับด้านบนนะฮะถ้าพร้อมแล้วเอาละครับประจำที่กันเลยครับ จะ8 นาฬิกาแล้วทุกคนครับยืนตรงเคารพธงชาตินะครับถ้าพร้อมแล้ว8 นาฬิกาเชิญครับ
เอาแล้วสิครับทีมจุฬาภรณราชวิทยาลัยเจอปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนทดลองเหมือนกันครับที่เพลงชาตินี้เล่นไม่จบเพลง และเช่นเดียวกันครับมีเวลาให้15 นาทีในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
สงสัยมันอยากโชว์หลายรอบค่ะ
นี่น้องเหมยบอกว่าสงสัยอยากโชว์หลายรอบ
แม่น้องเหมยของเรานี่มองโลกในแง่ดีจริงๆครับ
เอา ยืนตรงรอบที่2ครับถ้าพร้อมแล้วไป
ครั้งที่2ครับสำหรับทีมนี้ ครั้งที่2ยังไม่สำเร็จครับน้องๆต้องรีบแก้ไขปัญหาอีกครั้งเลยล่ะครับ และครั้งที่3ครับ ครั้งที่4และครั้งที่5นะครับ
ยังเหลืออีกนิดนึงครับเอาเร็วครับรีบแก้ไขเลยครับ
และนี่เป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับทีมจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารแล้วล่ะครับความพยายามที่ทำมาตั้งแต่เช้าจะจบลงตรงนี้หรือไม่ไปลุ้นกันเลยครับ
คีย์บอร์ดตอนนี้ได้ระยะนะครับครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับครั้งที่6ครับ เชิญ โอ้ย โย เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
และก็สำเร็จจนได้ครับสำหรับทีมนี้หลังจากที่พยายามกันมาถึง6ครั้งด้วยกัน เมื่อนาฬิกาดังขึ้นที่เวลา 8 นาฬิกาสลักไม้ที่ทีมนี้ผูกไว้กับเชือกก็จะหลุดทำให้กลไกทำงานแต่เนื่องด้วยการถ่วงน้ำหนักที่มากจนเกินไปทำให้เพลงชาติที่ดังขึ้นนั้นเร็วเกินไปที่จะฟังรู้เรื่องครับฉะนั้นจะต้องอาศัยหลักการเดียวกันกับอีกทีมก็คือการคำนวณอัตราเร็วเฉลี่ยซึ่งจะต้องนำความยาวของแผ่นกระดาษโน้ตก็คือ 360 เซนติเมตรหารด้วยความยาวของเพลงชาติก็คือ 45 วินาทีก็จะได้อัตราเร็วเฉลี่ย 8 เซนติเมตรต่อวินาทีดังนั้นถ้าทีมนี้ทำให้อัตราเร็วของแผ่นกระดาษเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ที่ 8 เซนติเมตรต่อวินาทีจะทำให้เพลงชาติเล่นได้อย่างสมบูรณ์ครับน้องๆจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารทำกลไกให้ธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาได้เช่นกันรับไป 10 คะแนนรวมเป็น 18.33 คะแนนครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันครับว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายชนะและผ่านเข้ารอบไปสักครู่เดียวครับ
มาถึงช่วงเวลาที่จะหาผู้ชนะเลิศประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับและผลก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วซึ่งคณะกรรมการเป็นผู้ให้คะแนนมาเรียบร้อย และผู้ชนะเลิศได้แก่ โรงเรียน เบญจมมหาราชอุบลราชธานีครับ และในวันนี้ครับโรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานีก็รับเงินรางวัลไป 10,000 บาทด้วย รู้สึกรอยยิ้มจะฉีกกว้างกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ
ทีมเบญจมมหาราชได้คะแนนนำเสนอไป 28 คะแนน และคะแนนแนวคิดในการแก้โจทย์ 36.33 คะแนน รวมคะแนนเป็น 83.66 คะแนน ส่วนทีมจุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร ได้คะแนนการนำเสนอ 25.33 คะแนน แนวคิดในการแก้โจทย์ 35.66 คะแนน รวมคะแนนเป็น 79.32 คะแนน เบญจมมหาราชจึงเป็นฝ่ายชนะไป เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของคณะกรรมการกันครับ
สาเหตุที่ผมให้ทางเบญจมมหาราชนะครับมีคะแนนเฉือนทางจุฬาภรณ์อยู่เนี่ยก็เพราะว่าทางจุฬาภรณ์เนี่ยครับหลังจากที่ดูการเสนอของเขาเนี่ยรู้สึกว่าระบบกลไกของทางจุฬาภรณ์เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเคลื่อนที่ไปได้อย่างติดขัดอยู่นะครับเพราะว่าไอ้ระบบเรื่องแรงเสียดทานอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีผลมากในการที่จะชักธงขึ้นเสานะครับทำให้คะแนนส่วนนี้ของทางจุฬาภรณ์ด้อยไปเมื่อเทียบกับทางเบญจมมหาราชเนี่ยครับ
สาเหตุที่ ผมให้โรงเรียนเบญจมมหาราชชนะนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นตรงจุดที่เรื่องของการนำเสนอนะครับซึ่ง ดูแล้วเนี่ยเข้าใจได้ ตามความคิดได้ให้ความรู้สึกว่ามีความชัดเจนในการนำเสนอมากกว่านะครับแล้วก็พอถึงจังหวะที่ต้องไปปฏิบัติจริงในห้องทดลองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าการ ปฏิบัติงานของกลไกต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ราบรื่นกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอีกทีมหนึ่ง
ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับการแข่งขันในวันนี้นั้น ทีมเบญจมมหาราชเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และทีมที่จะแข่งขันในคู่ต่อไป ก็คือปรินซ์รอยัลวิทยาลัย กับหนองเรือวิทยา ห้ามพลาดนะครับ
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนให้เรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขันประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ วิทยาสัประยุทธ์